ญี่ปุ่นฟินเวอร์ เอฟ ซี ฟินเวอร์ เบลล่าราณีตะลุยทริปญี่ปุ่นกับพระเอกคนดัง เรียกได้ว่ากลายเป็นคู่จิ้นฟินเวอร์ไปแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์ชีวอารี และนางเอกสาวเบลล่าราณี เพราะมีโอกาสได้ร่วมงานกันหลายครั้ง และก่อนหน้านี้ก็มีซีรีส์ลุ้นรักป่วนก๊วนแฟนเก่าออกมาให้ติดตามกันด้วย ล่าสุดก็มีโมเมนต์ชวนจิ้นออกมาให้ได้ติดตามกันอีกครั้ง หลังไบรท์เบลล่าไปตะลุยญี่ปุ่นในทริป เนโกะ Go to Hokkaido ซึ่งเป็นการพาผู้โชคดีจากกิจกรรมของแบรนด์เนโกะไปสัมผัสลมหนาวและหิมะขาวโพลนที่ฮอกไกโดและซัปโปโร ซึ่งหลังจากที่มีภาพของทั้งคู่ออกมาให้ติดตามกัน ก็ทำแฟนๆ คอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันเลยว่า feel แฟนมากอะน่ารักมาก เรียกได้ว่าเคมีเคใจนั้น ดีงามจนแฟนๆแอบจิ้นแอบเชียร์เลยล่ะค่ะ จนตอนนี้กลายเป็นคู่จิ้นสุดฮอตไปแล้ว